ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี หนุ่มไพ คุณพ่อสนอง แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าน้ำซั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นน้ำต้มที่เฮาเตรียมไว้ เฮาสิต้มอีหยังนั่น อดใจรอสักครู่เดียวบ่าวมีเฉลยพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ฉุกละหุกแนวมื้อนี้ มื้อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มากินงายนำกันแซ่บๆ พี่น้องผม ฟ้าอย่าครึ้ม มื้อคืนตกแฮงพี่น้องผม บ่าวมีว่ามันแล้งเดี๋ยวนี้ อยากให้ตกเบิดมื้อเบิดคืน อยากให้คันแทขาด อยากให้น้ำท่วมห้วยท่วมฝายพี่น้องผม มันเป็นไปได้บ่ซั่นเรียน มันเป็นไปบ่ได้ เสียดายนี่ คือบ่ตกสอดแจ้งจังว่าบ่าวมีว่า ส่วนหยังกินเฮาสิเฮ็ดอีหยังกินนั่น เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันครับผม อย่าพลาด คันเฮาได้เฮ็ดกินร่วมกันพร้อมทีมงานเฮาแล้ว โดยมากสิมีแต่แนวดีๆ พี่น้องผม เบิ่งน้ำนี่แล้ว เบิ่งผักนี่แล้ว นี่ ผักสิใส่ ถ้าใบบักขาม รับรองแซ่บแน่นอนล่ะพี่น้องผม นี่แหละครับพี่น้องผม เป็นจั่งใด ผู้ใดบ่ทันได้กินก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อึ่งไข่ไชโย เฮามาลุ้นกันว่าท้องไข่ๆ โตเป้งๆ แนวนี้ นี่มีแต่ตัวท้องไข่ๆ มันสิเป็นแมงเม่า หรือว่าสิเป็นไข่อึ่ง เฮาบ่ฮู้ได้ แต่ว่าเฮาก็ <laughs> สิต้มสู่พี่สู่น้องกิน แล้วก็มาพิสูจน์กันว่า ไอ้สิ่งที่มันเต็มท้องอยู่นี่ นี่ มันสิเป็นแมงเม่า หรือสิเป็นไข่อึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีเอาลงหม้อให้เบิ่งเลยพี่น้องผม เดือดไป ครูบา โอ้ เดือดแล้วพี่น้องผม เดือดบุกๆ เลย น้ำเดือดแนวนี้เอาลงบ่มีกุยบ่มีคาวเนาะพี่น้องเนาะ ข่า หัวสิงไค ใบขี้ตูดพร้อม เอาลงไปพี่น้องผม เอาลงไป ใส่ลงไป เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อยสำหรับก้อนอึ่งเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับก้อนอึ่งเฮาบ่คนเด้พี่น้อง บ่คนให้มันเดือดไปจักครู่จักคราว เฮาจั่งว่ากันเรื่องคนเนาะพี่น้องเนาะ เอา คุณพ่อสนองไปได้หยังมา ใบขามกับใบม่อน แบบว่าเป็นสูตรของมันเลยว่าซั่น เป็นสูตรของมันเลย เอาล่ะพี่น้องผม ต้มอึ่งไข่ไชโยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเปรตอึ่งไข่ โอ้ เพิ่นนุ่งเสื้อช่อง อย่าดี หันหลังมา หันหลังมา บื้ ย พี่น้องเพิ่นเท่เด้มื้อนี้ คุณพ่อสนองได้ใบขาม ใบขามครับ ใส่มึงดู โอ้ ต้มแล้วใส่หม้อนี่แล้วนี่ สุดยอดพี่น้องผม เป็นใบขาม แล้วก็อันนี้เป็นใบม่อน ซ่าใส่บ่ได้บ่ ซ่ามันผิดกฎหมายอยู่บ่ บ่ได้ ครับพี่น้องผม ให้เป็นกุ๊ก คู่เที่ยวบ่าวมีเป็นกุ๊กดีคันต้มนี่ เทิงถ่ายเทิงเป็นกุ๊กเอง เที่ยวนี้ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ครับ ครับ บ่ต้องคนหลายดอกคุณพ่อ มันละเอียดเรียบร้อย มันแตกตัวออกมา เฮาก็ปล่อยไปเรื่อยๆ สุกง่ายพี่น้องผม ฮ้อนพ้อเย็นเนาะครับเนาะ สุกง่ายแน่นอน ได้รับเกียรติจากคุณพ่อสนอง พี่น้องผม มาเป็นกุ๊กเป็นไดเฮ็ดสู่อยากสู่กิน กินง่าย เดี๋ยวเกียร์อยู่ไส เกียร์นี่บ่ เดี๋ยวบ่าวมีใส่เองเกียร์ คันคุณพ่อสนองใส่ ใส่เป็นสอบ
สอบไปใส่เลย ใส่หน่อยๆ นะพี่
ฮะ
ใส่เด้อ
คันว่าเสียว่าเจ้าใส่หน่อย ครับ บ่ใส่กันซั่น
ขึ้นมาแล้ว
เดือดบุกบุกแล้วพี่น้องผม เดือดบุกบุกแล้วพี่น้องผม พุ้น ใช่โย โอ้ย มีแต่ตัวทองทอง มีแต่ตัวทองมันๆ คุณพ่อ ได้อันนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บักก้านดำ ก้านดำผสมใบอีตูไทยนั่นล่ะ ใบบักขาม ใบม่อน ใบขามใส่เยนี่เป็นหยังล่ะ กับใบม่อนใส่เยนี่ กะเพราใส่ทีหลัง เอา สมุนไพรบ่ได้ใส่แต่ซ่าเด้อพี่น้องเด้อ ซ่าก็สิลักใส่อยู่คันมี เอาลงไป จวด จวด พี่น้องผม ต้มเปรตอึ่ง เบ้ย เต็มท้องอ้ายหยาอยู่พ่อใหญ่น้องเอ้ย สิเป็นแมงเม่าหรือสิเป็นไข่บ่ฮู้ ตัวนี้แฮงโหดพี่น้องผมบาดนี้ <laughs> เอา ก็จั่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นแมงเม่าหรือสิเป็นไข่ ดำนา พี่เตี้ยข้าดำนาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย แต่อย่าว่ากัน บู๊ย ตัวนี้แฮงโหดพ่อใหญ่สนอง มันเอื้องคืออีหยังเอานี่ เอาเผาอยู่พี่น้อง เกินเลี้ยวบ่เห็นตาเห็นหัวเบิ่งทีละ <laughs> ก็ย้านเป็นแมงเม่าเด้ เอา กะท่าลุ้นกันล่ะพี่น้องผม ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ท่าสักครู่ครับพี่น้องผม เอา พอบ่บุสุรส โอ้ย มันหน่อยโพดเด้นี่ มันหน่อยโพดสุรส สองห่อบ่ ใส่เอามาเนี่ย บ่ายแทนเขาตีมาสิเบิดไว้แท้ คันว่าสองห่อ หาเบิ่งดู เอาพี่น้องผม จัดไป อันนี้บ่าวมีขอใส่เอง มันบ่ถึงใจเอา โอ้ย อาน่าเกลียดแถวเอ้ย มันหลายคักแถว โอ้ย โทษหลายๆ พี่น้องผม ตาย ตาย น้ำปลาลงไปอีกบาดนี้ ครับ คนพ่อใหญ่หนองเอ้ย โอ้ย หัวโล้น หัวโล้นซะเนาะ พี่น้อง บ่าวมีบาดนี้ ครับผม เอาผักอันนี้ใส่ ถูกต้องแล้ว บ่าวมีสิแปรเปลี่ยนเป็นใบขึ้นฉ่าย คือใบตั้งโอนั่นล่ะพี่น้องผม เป็นขึ้นฉ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาใบอีตู่ไทยมาใส่คุณพ่อ ครับผม ใบอีตู่ไทยใส่ลงไป จวดมัน ครับ คนแฮงบ่ได้ เปียมื้อนั้นบ่าวมีคนแฮงโลด แมงเม่าแตกเต็มหม้ออยู่ บ่กล้าให้พี่น้องเบิ่ง ย้านพี่น้องว่าบ่าวมีซั่ว เอา เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อนพี่น้องผม โอ้ จาง จางจักหน่อย จางอยู่เด้ เดี๋ยว เดี๋ยว คันใส่เกลือเฮาก็บ่ใส่แล้ว เฮาใส่น้ำปลา
ใส่บ่หลายเลย
อุ้ย สุดยอดพี่น้องผม เทใส่ซ้ำเลยบาดเนี่ย เทใส่ซ้ำเลยพี่น้อง โอ้ย ขาตั้งกล้องมีอยู่เด้ เที่ยวแบบนี้น่าสิมีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่สมปานใด มันบ่สมปานใด ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก บ่เอาดอก หึ คันได้ก็เอานั่นแหล้ว นี่พี่น้อง แนวมันสินัวได้การ เอา ได้การแล้วบัดทีนี้พี่น้องผม อยากต้มน้ำหน่อยๆ ก็นี่เนาะพี่น้องเนาะ ซีมสามเทื่อ คันเที่ยวนี่ยังบ่ได้อยู่นี่ ก็คือกินเลยพี่น้อง เยี่ยมพี่น้องผม มา หนุ่มไพออกมา จักเหลียว จักเหลียว เปียหรือบ่เปียเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีแต่ตัวไข่ๆ พี่น้องผม คันบ่าวมีเดาว่าผิดก็น่าสิเป็นไข่อึ่งนั่นแหละ ก็ภาวนาอย่าให้เป็นแมงเม่าแล้วกัน เอาคุณพ่อถิ่มลงมา ใส่ใบบักขามลงไปอีกพี่น้อง ย่านบ่ส้ม ใจต้มน้ำงวดๆ เนาะพ่อใหญ่หนองเนาะ ต้มน้ำงวดๆ ว่า เอาซิมเบิ่ง
มันหลายโพด
ซิมเบิ่ง เอา จัดไป เป็นจั่งใด
ได้หรือวะ
ได้แล้วดิ เอาเลย คันวางซะ เทใส่หม้อ หาเด้อผ้า หาเด้อผ้า ช่วยเด้อเจ้า ไปพี่น้องผม บาดนี้
ลุย
มา
กินหลาย
เทเลย นี่แหละครับผม ของแท้พี่น้องผม เต็มหม้อกันไปเลย นี่แหละเขายังว่ากินต้มอึ่ง สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องผม สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือสิ่งนี้ ต้องเป็นแจ่วใส่ชูรสหลายๆ พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำต้มอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิสาธิตให้เบิ่ง อึ่งมีบีบ่เหรอ โอ้ย บ่มีบ่ เสียดายเด้ อึ่งบ่มีบีพี่น้อง ได้แจ่วพริกผงมาแล้ว สุดยอด ได้การแถวพ่อใหญ่หนอง บ่แซ่บป่วย เอ้า ดึกมัน กองข้าวก็งามๆ ซะละ
มีกองหนึ่งงาม
ห่วย ลูกแม่ไพ
นี่เนาะ กินทีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวบ่าวมีขอตัว <laughs> พี่ๆ ก่อนพ่อใหญ่น้อง
มีไข่บ่ติ
ครับ นี่เอาตัวท้องไข่ๆ แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นบาดเฮากัด ไม่ คือตัวใดมันไข่กว่าหมู่ บ่ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละเป็นท้องไข่ๆ เป็นปูๆ กว่าหมู่เนาะพี่น้องผม มา
จวดลงไป
นี่ บ่พูดพร่ำทำเพลง ฮ้อนๆ เอาจัดไปเจ้า หาตัวท้องปูๆ นะ
นี่
นี่แหละ อื้อ
เอาจัดไป
จัดไปพี่น้องผม สิมาหากินข้าวกับแจ่วใดบ่าวมีรับบ่ได้ บ่ต้องออกฮ้อนกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ
พริกก็มี
พริกก็มี
ไปมักกัด
ครับผม บ่าวมีสิค่อยๆ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆ ถ่าย
ข้างแย่งแล้ว เปิดเข้าไป ท้องมัน เย็นไป
หงายขึ้นมาพี่น้อง
เปิดท้องไป
โอ้ย มันต้องไข่พ่อใหญ่สัน นี่แหละเขาว่าต้มอึ่งไข่ไชโยพี่น้องผม
หงายขึ้นไป
หงายแล้ว
เอาบุญบ่
มาออบุญกินข้าว
มีไข่บ่ เอาเลย จิ้มแจ่วก็แข็ง
โอ้ย มาฮ้อนคักแท้พ่อใหญ่น้อง
เรียก น้อยหนึ่ง
โอ้ย มันต้องไข่ ข้อยว่าไข่ดินี่ มันต้องไข่ มันต้องไข่ อุ้ย ไข่พี่น้องผม ยี่ <laughs> เต็มท้องอ้ายเนี่ย ข้อยเรียกบ่ผิด ข้อยว่า ข้อยบอกแล้วเรียกบ่ผิด อุ้ย อาญะพี่น้องผม ไข่เต็มๆ พี่น้องผม ไข่เต็มๆ ล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าองค์เพิ่นนี่ยังสิบ่คือ
องค์เพิ่นนี่บ่ องค์เพิ่นนี่บ่แน่ใจ
ปลอดสาร
แมงเม่า ปลอดสาร
มีคุณ มีบ่ มีคุณเมา
โพนแมงเม่า เอาแมงเม่าออกไป เพิ่นว่าสมาชิกเฮาก็แนะนำอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าแมงเม่าในท้องแฮงแซ่บแฮงมันว่าซั่น ให้กินเลยว่าซั่นคุณพ่อ ดึกเลยว่าซั่น แฮงดี แม่นบ่พี่น้องผม คือแนะนำมาผิดอยู่บ่ อย่าว่าไปทั่วเด้อพี่น้อง เป็นจังได อึ่งไข่ไชโยพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอากินข้าวกินมันอิ่มๆ คุณพ่อ แล้วก็ไปดึกงานเฮา สูตรบ่าวมีได้บาดนี้ นี่พี่น้องผม ตักแจ่วมา
ได้
ราดใส่ไข่มันพี่น้องผม ราดใส่ไข่มัน ตักแจ่วมาราดใส่ไข่ ราดใส่ตัวอึ่ง เบิ่งบ่าวมีสิพากินบาด
มันมีตัวเดียวบ่ ตัวนี้ก็บ่แน่
เอาตัวเดียวพอ มันมีตัวเดียวนี่แหละ คิดว่า มาพี่น้องผม ทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ต้มเปรตอึ่งไข่ไชโยพี่น้องผม ถึงแมงเม่าถึงอึ่ง จัดไปถึงไข่ โอ้ แมงเม่าก็หลายอยู่ แต่ว่าแซ่บเนาะ ใส่แจ่วเข้าไป ไข่พี่น้อง ไข่อึ่ง
โอ้ เจออีกแล้วนี่ ของแท้เลย
เอา กิน กิน
บ่ ฮะ ไม่เลยครับ เห็นไหม ไข่
เขากินฮอดขี้มันนี่ จ้ำแจ่วพี่น้องผม
บุ้ยเลย
ขี้ก็กินพี่น้องบาด
เริ่มแข็งแล้ว
ลูกเริ่มแข็ง ซดน้ำโกกๆ พี่น้องผม โอ้ย ฮ้อน ส้มพอดีครับบาด ใหญ่กว่า เยอะบาท เยอะบาท มุม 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 มุมให้นะ มุมให้พี่น้องมึงก่อนนะ กินแต่น้ำมันไหล
มุมแม่มัน เด้อบัด
ครับ ยำดูแตกพวดพวดพี่น้องผม
ใหญ่
เปิดปลาขาวงามออกมาเพิ่นสิว่า เอ๊ะ บ่กินกับข้าว เลี้ยงบักสองเศร้า เหล้าขาวเฮาจัดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คู่ละโบกสองโบก อู้ อันนี้อีกพี่น้อง อันนี้อีก อันนี้อีก มาลุ้นกัน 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 เดี๋ยว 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 ขออนุญาตจ้ำแจ่วก่อน จ้ำแจ่วจะคำ ได้การคุณพ่อ ตามด้วยน้ำสดฮ้อนๆ ให้คุณพ่อซะ ผู้ละตัวอึ่ง ตัวนี้คิดว่าไข่อยู่ คิดว่าไข่อยู่ แกะ ขออนุญาตแกะคุณ บุ้ย พ่อใหญ่น้อง แกะข้างนี้ลูก แกะข้างนี้ลูก พาด อุ้ย ขอเบิ่งเต็มๆ ขอเบิ่งเต็มๆ คุณพ่อ ไข่เต็มๆ พี่น้องผม บุ้ย สุดยอด เอาว่ามุมมัน
เอาแม่มุม
เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย บ่าวมีกินแล้ว เบ้ย เพิ่นยังเอาขี้ออก บัดบ่าวมีคือให้กินขี้มันบัด คือบอกให้บ่าวมีมุมเบิดตัว
มันขี้นี่
เดี๋ยว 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 นี่เฮ็ดสูตรนี่ เฮ็ดสูตรนี่ นี่ นี่ บ่าวมีเฮ็ดให้
โอ้ มุมมันเด้อ มุมมัน
ใส่แจ่วจังซี่คุณพ่อนี่ นี่ เอา ดึงมันบาดนี่
มุมทีละคำเนี่ย
ครับ แล้วแต่
เอาไข่มัน
ไปยังไงรสชาติ เบ้อ สดน้ำโกโก้พี่น้อง สดน้ำโกโก้ อ้าว แซ่บๆ นะครับเนาะ จัดให้เบิดเลยเด้อ
เอ้ย
บาดบ่าวมี คิดว่าบ่แม่นไข่ดอก จังได๋ก็แมงเม่า มา จ้ำเบิดโตเลยพี่น้องผม จ้ำเบิดโตเลยบาดนี้
เมา เมาดิ
เมาก็เมา เมาก็เมาเถอะเว้ย เมาอีหลี
ตามไปไข่
จ้ำแจ่ว
ลูกมันแข็งอ่ะ
กินหัวมัน ไข่อยู่บ่ เอ้ย แมงเม่าอ้ายเนี่ย อยู่ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องบาดนี้ เหยียบแม่นข่อยมุมเบิดตัวเนาะนี่ มันโหดโพดว่าเย็นหวังเจ้ามาตัวข่อยดินี่เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอา แมงเมาอ้าเนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้ไปแทน
แมงเมาอ้าเนี่ยอยู่พี่น้องผมพุ่นน่ะ แต่ว่าสมากินเขาว่ากินได้เด้มึงกันน่ะลองมึงกันน่ะ เพิ่นว่ากินได้ข่อยสิกินให้เบิ่ง เอากินแมงเมาพี่น้อง เฮ้ย มันอยู่ดิ มัน
จำป่วยแมงเมา
มันอยู่พี่น้องผมมันดีมันดี
ที่มันของแท้
ของแท้พี่น้องบ้าน
มันจะให้เบิ่ง
ไข่ล้วนๆ ไข่ล้วนๆ จัดเต็มๆ มาเด้ออาจารย์บุญ บ่กินเสียใจเด้บ่กินเที่ยวนี่
จานบุญเป็นหยังนี่มั้ง
จัก
ไม่เข้าใจเลย
บักอามมาแล้ว อันนี้ก็สิเป็นตาแมงเมานี่
เอออยู่
ฮะแกะ บู๊เจ้าก็มาโชคดีแท้พ่อใหญ่หนองเอาจัดไปเลยเด้อพ่อแล้วข่อย
บ่เมานะ
โอ้ไข่เต็มท้องของแท้พี่น้องผมบาด อ้วนแกะลิ้นจับจับ แกะลิ้นจับจับนี่แมงวันเมาของแท้ เพราะว่าพี่น้องผมโอ้ยแมงเมาเยี่ยมป้าก็บ่ค่อยกินอยู่พี่น้องสิมาให้กินจังซี่ก็ เอาออกจากโพนบ้ามีก็ว่ามันไข่ เต็มอ้ายาอยู่พี่น้องผมมา ลุย
นี่จังแม่นแท้
ดึกไป ไข่อึง เอาดึกไป
เข้าไป
จัดมัน
แซ่บ
บางคนอาจสิว่าบ้ามีบ่ขี้คร้านแพนกล้องบ่ว่าซั่นบ่คร้านดอกพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องแล้ว มันต้องได้ ครับพี่น้องผมเอามาปานนี้แล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอกราบแทบเท้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มีแรงใจกำลังใจส่งมาให้ช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ดีด้วยกันเสมอมา อย่าถิ่มอย่าปาอย่าละลางกันแล้วครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ อำลาพาจากไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ